สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่ติ๋วค่ะ ค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นของลับผู้ชายว่าซั่นเนาะค่ะก็หลังจากนั้นเพิ่นก็แนมไปเนาะค่ะกับไปเห็นของลับผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดก็ไปรับชมรับฟังเอานำกันเนาะค่ะกับความฝันของแม่ติ๋วค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่ติ๋วค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันคักฝันแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะฝันเห็นของลับผู้ชายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของแม่ติ๋วเพิ่นสิฝันจังไดกะไปฟังเอากับความฝันของแม่ติ๋วเนาะค่ะฝันจังไดค่ะแน่ค่ะ คุณปะ
โอ้ยฝันคืนวานฝันแบบสิไปอัน ไปวานเขาแหล่แล้วละไปวานเขาแหล่ขึ้นมาเที่ยง
ค่ะ
ขึ้นมาเที่ยงเห็นนั่นพวกเขาเจ้าขึ้นมาเที่ยงกันนางใส่ส่งขาสันของลับมันสี่กระเดอกระเดอไป
ค่ะ
จะว่าเด็กจัดส่งมาจังสี่ว่ามันยาวแห้ง
อ๋
มันยาว
เออ
อ
พี่ตูนพี่
เพิ่นทางออกมาตูนออกมาวะค่ะ
เออ หูแต่ว่าไอ้ยังเอ้ยจะแข็งขาแข็งแน่นึกในใจดอกว่า
อื
ค่ะ
ม
บาดก็เมียก็นั่งอยู่พี่ละเมียปากหัวเพิ่นย่างไป
ค่ะ
ยายก็ย่างมาเพิ่นย่างไป
อืมค่ะ
ทั้งย่างทั้งแน่นว่าโตก็ได้
เพิ่นใส่เสื้อบ่บัดนี้
เพิ่นบ่ใส่เสื้อดอกเพิ่นนุ่งสงขาสั้นเพียงนี้
เสื้อบ่ใส
จังว่าเห็นคัก
่
แต่ว่าเพิ่นบ่นุ่งสงใส่ในบ่จักคือ มันจังสีมาพี่
อ๋อของลับเพิ่นก็เลยตูนออกมา
ค่ะ ใหญ่
ค่ะ
ยาวแม่นบ่
เฮ้ยทั้งยาวแล้วเว้ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาววะคุณป้า
กระเดือกระเดือไปเฮ้ยว่ะหากบ่ว่าสิดอกสำนึกในใจเจ้าของ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็บ่อายบ่ค่ะ
บ่เพิ่นก็ย่างไปติล่ะ
ย่างเสย
กับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
อ๋อไปกับเด็กน้อย
โอ้ไปกับเด็กน้อย
เออเฮาก็นั่งขึ้นผ่านก็ย่างไป
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ว่าอันน้องเคยตอนที่เอารถปิกอัพไปใส่ขนของใส่รถเพิ่นเต็มเพิ่นสิแก่ของมาให้เฮาก็บ่ได้ว่าจังไดแล้วเฮาก็เห็นแต่เฮาแต่มันก็ย่างกระเดอกระเดอไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะขนของใส่รถเต็มรถเสียเอามาให้
เออ เออสิขนของมาแต่นา
ป้าติ๋วหรือว่ายายติ๋วนี่
เอ อสิเอามาให้เฮาอยู่เรือนของเฮาอยู่นา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอารถเพิ่นไปใส่
ค่ะ
ค่ะ
เฮาว่าแล้วเขาแล้วยังเฮาก็บ่ได้บอกได้หรอกเพิ่นไปจะได้บุนี่ตอนที่ก็ผัวอีกวงอีกวงก็ไปอีเงาก็ไป
อืม
จังว่าได้เห็นของลับเพิ่น
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพิ่นสิไปขนซอย
คนเต็มเลยเพิ่นคนลงเต็มเฮาบ่ได้เก็บหยังเพิ่นคนมาลงใส่รถเพิ่นหมดแหละเอามาจากเถียงว่าซั่นแหน่ว่าเจ้าของไปนอนนาได้เดี๋ยวนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าแล้ววานเขาก็สิมา
ค่ะเพิ่น
เห็นแต่ของผู้ชายนั่นบ่ค่ะของลับ
เออ เห็นแต่ของผู้ชาย
ค่ะ
บาดก็งวกไปต้องใส่เห็นของลับผู้หญิงอีกเด้อบาดนี่
อ๋อ
โอ้
ของผู้เฒ่าหัวงอกจนพูน
เห็นคักบ่
ฝันเห็นของลับ
โว้ยเห็นคักแล้วเนาะเพิ่นหงางขาออกเว้ย
ใหญ่บ่ค่ะผู้นี้
โอ้ยก็ใหญ่แล้วเนาะแต่ว่าที่แรกเห็น บ่เหี่ยวบ่หยังดอกเข่งๆคือของเด็กน้อยนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บัดเอาไปเอามา งานเตเละม่วนวงกึ่งในกลางยังไม่ยังละม่วนแหละแต่พี่น้องที่คิด้เอา
โอ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
เห็นเบิดเห็นจน
เห็นคักอลีนแล้วเออเห็นคักอลีนแล้วเนาะ
มุ่นดึงคึงเลย ค่ะ
ก็แน่มึงก็คักของผู้เฒ่า
อืม
หัวอันนั้นสิบ่เป็นศูนย์บ่ปะ
ก็ได้
อันกลางๆเนาะ
อันดึงคึงเพิ่นนั่นค่ะ
เออตีให้950
950 ตัวของผู้หญิงนี่เนาะ
เออซื้อตัดเอา5005 9559ซ้ำนี่ละ
ค่ะแต่ว่าของผู้ชายคุณป้าสิ
เออของผู้ชายก็15 16นี่ละ
เพราะว่าของลับผู้ชายก็สิตีเป็นหนึ่งจังซี่บ่ป้า
เออ เออของเราผู้ชายก็ตีเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
บ่แน่ได้กับเด็กน้อยไปนำผู้หนึ่งเนาะ
เออ
ก็สิลงตัวหนึ่งคือเก่าเนาะ
เออเออเ
เลขหนึ่ง
ค่ะ
ป็นหนึ่งคือเก่า
คือเก่า
เป็นหนึ่งคือเก่าค่ะ
ค่ะผู้ชายเพิ่นก็ตีเป็นหกเนาะ
อืม
ก็เป็น16
อืม
15นี่คือกันบ่ป้า
เออ 15 16นี่ล่ะ
กันไว้เนาะ ค่ะ
คันมันขึ้นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่แน่
แต่ว่าของผู้หญิงเป็นของผู้เฒ่า
อืม
แต่ว่าป้านี่เอาเก้าเข้า
เพราะว่าผู้เฒ่าเด้
ผู้เฒ่าก็เอาเก่าตัวเว้ย
ค่ะ แต่ว่าสิบ่เป็นสี่นำบ่
บ่ฮู้เด้อยายฝันเห็นบัดใดมัน คันเห็นจั่งซั้นมันก็สิเป็นคือเขียนไว้นั่นล่ะ
ค่ะเป็น
กันไว้ติสี่
950
หรือว่ากัน45ไว้ก็เป็นหยังเนาะ
เออกันไว้ก็ได้ กันไว้ก็ได้เออ
กัน 45เนาะคุณป้า
ค่ะ แต่ว่ามาก็เคยฝันอยู่เด้เคยถือของแต่ว่าก็
อืม อืม
ฝ่ายเห็นของลับของอันนี้ถ้าเห็นนี่ มันสิมักเป็นว่า
ยายก็รู้เมื่อเด้อย่างสวนไปสวนมากับหมอนั่นยายก็รู้เว้ย
4455เนาะ
ค่ะ
เคยฝันแนวนี้แต่ว่าสำหรับแม่ติ๋วนี่เพิ่นตีเอาผู้เฒ่าเขานำก็คือความเพิ่นนี้ได้เนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะเอาผู้เฒ่าเขาเป็นเก้า บ้านนี้ห้านี่ก็คือ
ของลับก็หาเนาะ
ห้าค่ะ
ค่ะ
เอาอันศูนย์ใส่ก็มันเป็นมนๆในกลางก็เอาศูนย์ใส่
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าของผู้ชายนี่ก็ใหญ่คือกัน
อืม
ค่ะของรับผู้ชายก็เพอเวอร์เพอเวอร์มาเลย
ของผู้ชายก็ใหญ่คือกันแหละ เอ้ย ก็เพ้อเว้อไปน้ำแข็งกระเดอกระเดอไปแล้วเว้ย
จนจักเนาะ
โอ้ย
ใหญ่หลาย
เออ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่จักว่าอยากอายเลยเนาะ
เจ้า ของเพิ่นก็ไหว้แล้วเพิ่นก็ย่างโดดโดดไปก็สี่กระเดอกระเดอไปแหล้วเนาะเออ
ย่างเสย
เมียเพิ่นเห็นบ่
เมียเพิ่นนั่งคือจั่งซั้น
บ่เบิ่งฮอดห้องครัว
บ่ มีไผเบิ่งดอกบ่มีไผเห็น
โอ้
มันก็ย่างไปหาเราจั่งซั้นเนาะเราก็นั่งคือจั่งซั้นเราก็จักสิเฮ็ดหยังล่ะเราเห็นมันย่างไป
อืม อืม
กระเด้อกระเดอไปอู้คือเฮ็ดคักแท้น้อนึกว่าในใจหากบ่ว่าดอกแนมเชื่องเบิ่งอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเสื้อเพิ่นก็บ่ใส่เนาะ
<laughs> บ่
เห็นชัดเจน
อ๋อ
บ่สาเอาบ่นุ่งเสื้อดอก
แต่ว่าเป็นของลับผู้เฒ่านี่ก็ชัดเจน
เออคือกันชัดเจนคือกัน
ผู้เฒ่านี่เพิ่นใส่ผ้าถุงบ่ค่ะคุณป้า
ก็นุ่งผ้าถุงตั่ว
แต่ว่าเพิ่นหันจากขาออก
เออเพิ่นหักออก โอ้งะขาออก
อ๋อ
เพิ่นให้เลขหรือให้หยังละเพิ่นจะเฮ็ดจังซั่น
ค่ะเพราะว่า
ก็แนมเบิ่งเสยว่าติ
เออ
เพิ่นตั้งงาออก
เออ ตั้งงะออกตัวจะเห็นคักเว้ย
หรือว่าเพิ่นสิให้โชคก็บ่แน่เด้
บ่นี่ค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านตี
แตกต่างเนาะ
แตกต่างกะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ของลับผู้เฒ่า แต่ว่าหันบ่แม่นของผู้เฒ่าจังซี่บ่
เออ หักคือของผู้หนุ่มเบิ่งไปเบิ่งมา คือจังมันคือของคนเฒ่า
ตอนแรกๆตึงแห้ง
เออทั้งแหลกคือของเด็กนี่ละ
ทั้งตึงทั้งตึงทั้งใหญ่จังซี่บ่ค่ะ
ค่ะ
เออ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ว่าถ้าฝันแนวนี้นี่มีโศกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
โอ้ยบ่มี หูเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังค่ะ
ใครอยู่ลุกขึ้นมามันบดหลงหน้าหลงหลัง
ค่ะ ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ติ๋วค่ะ ค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้ชายเนาะค่ะ เพิ่นย่างปลาโตมาเนาะค่ะใส่แต่กางเกงค่ะก็เห็นของลับเนาะค่ะตูนกางเกงออกมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ แนมไปทางข้างเนาะค่ะกับ เห็นของลับผู้เฒ่าค่ะผู้เฒ่าผมขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็16ค่ะ1ก็คือของลับผู้ชายค่ะ6ก็เป็นผู้ชายค่ะ1ก็เป็นเด็กน้อยค่ะเพราะว่าผู้ชายเพิ่นมากับเด็กน้อยเนาะค่ะ 1ก็เป็นเด็กน้อย5ก็เป็นของลับก็ได้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ส่วน950นี่ก็เป็นของลับผู้เฒ่าเนาะค่ะ9นี่ก็เป็นผู้เฒ่า5นี่ก็เป็นของลับค่ะ0ก็เป็น หูกลมๆอยู่กลางเพิ่นว่าเนาะค่ะ45ก็เป็นกันค่ะกันไว้45เพิ่นว่าเนาะค่ะวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของแม่ติ๋วเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใดเจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ